ไหม
ใจคอไม่ดีจะมีอ้อยเข้าโรงงานไหมเราจะ
เออ
คุ้มกับเงินเกี้ยวที่เรากู้มาไหมนี่คือปัญหาที่เราจะต้องคิดต้องตัดสินใจ
ตัดสินใจโทรหาผู้การเลยติดตามมา 2 ปีแล้ว
ใช่ครับ
โอ้โห
ระหว่างเลือก
เลือกผู้จัดการมากับอะไรนะ
เนี่ยครับ
อืม
ของเขาก็โตแต่ของเขา ไม่ยืด
อืมอืม
ครับ
ก็เลยมาผู้จัดการมันเลย
มาผู้จัดการมันตัดสินใจเลยครับอ้อยขอนแก่นสามอ้อยตอครับ
ใช้อะไรเหรอคะถึงโตขนาดนี้
ดูลำที่แหละใช้อะไร
ใช้ผู้จัดการมัน
พี่
ใช้
ค่ะ
ของผู้จัดการมันปุ๋ยทางใบ
ปุ๋ยน้ำผู้จัดการมัน
ขอให้ดูหน่อยได้ไหมดูลำไหมพี่คีกับ
ตุลำ
ครับนี่
พี่ออสเออโชว์พี่ผู้การบอกว่าจะเป็นนักกล้ามก่อนที่จะใช้มันเท่าไหร่นะชี้ให้หนูดูหน่อยดิ
เยอะ ก็อยู่ประมาณนี้
ประมาณนี้
ถ้าว่าเป็นใช่ตอน6
ตอน6 เดือนนะ
เดือนแล้วป้องให้สูงประมาณนี้และยอดจะอยู่ประมาณนี้
แล้วตอนนี้ยอดอยู่ประมาณไหนชูแขน
ตอนนี้ สุดมือแล้วครับผมสูง170
โอ้โห 155 155
อ้อยได้8 เดือนแล้ว
ใช้โดรนฉีดไปได้6 ครั้ง
อย่างนี้เลยครั้งแรกอ่ะ
ตอนแรกก็คืออย่างนี้
ใช่
ดูความสูง
อย่างนี้เลยเนี่ย
โอ้โห เราติดตามมาแล้วคิดไหมว่าวันหนึ่งเนี่ยผู้การจะมาที่ไร่ของเรา
ไม่คิดเลยครับว่าผู้จัดการมันจะมาถึงที่ไร่ครับนี่ดีใจมากครับ
ค่ะสุดเยี่ยม
และให้ทั้งคำปรึกษาให้ทั้งความรู้ครบ